คณะกรรมการการเลือกตั้งลงพื้นที่ตรวจติดตามการเลือกตั้งสวระดับจังหวัดในเขตพื้นที่อุดรธานีครับ ที่โรงแรมสยามแกรนด์นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีให้การต้อนรับนายชายนครชัยคณะกรรมการการเลือกตั้งและคณะพร้อมด้วยคณะนะครับในโอกาสลงพื้นที่จังหวัดอุดรธานีโดยมีนายสงกรานต์ชัยพาผอ.กกต.อุดรธานีพร้อมเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับครับ จังหวัดอุดรธานีมีผู้สมัครทั้งหมดจำนวนสองร้อยหกสิบสองคนมีผู้ที่ได้รับเลือกระดับอำเภอผ่านเข้าสู่ระดับจังหวัดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามคนจากยี่สิบกลุ่ม อำเภอเมืองอุดรธานีมีผู้ได้รับเลือกในระดับอำเภอมากที่สุดคือสามสิบเก้าคนจำนวนสิบหกกลุ่มนะครับกู่แก้ว เป็นอำเภอที่มีผู้ได้รับเลือกน้อยที่สุดคือหนึ่งคนหนึ่งกลุ่ม กลุ่มที่มีผู้ได้รับเลือกระดับอำเภอมากที่สุดได้แก่กลุ่มสามคือผู้ที่เป็น หรือเคยเป็นครูอาจารย์นักวิจัยผู้บริหารสถานศึกษาบุคลากรทางการศึกษาจำนวนสี่สิบคนกลุ่มที่มีผู้รับเลือกระดับอำเภอน้อยที่สุดสามกลุ่มคือกลุ่มผู้ประกอบกิจการอื่นกลุ่มผู้ประกอบการอุตสาหกรรมกลุ่มสื่อสารมวลชนผู้สร้างสรรค์วรรณกรรมหรืออื่นๆในทำนองเดียวกัน สำหรับการเลือกตั้งในระดับจังหวัดจังหวัดอุดรธานีมีกลุ่มที่ต้องลงคะแนนเลือกตั้งกันเองสิบเอ็ดกลุ่มและกลุ่มที่ต้องลงคะแนนเลือกกันเองจำนวนเก้ากลุ่มได้แก่กลุ่มเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบหก สิบแปด และยี่สิบซึ่งเหตุการณ์เป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ
ดูทางจังหวัดก็ทำงานได้ดีนะครับ ทางผอทางท่านผู้ว่าก็ให้การสนับสนุนอย่างดีผมว่า ทางจังหวัดอุดรมีความพร้อมเต็มที่นะครับ เราเราก็ทำงานเต็มที่ครับ ระดับอำเภอเราก็ทำงานทุกวันนะครับ ตื่นมาประชุมออนไลน์อะไรเราก็ทำหมดทุกอย่างให้งานออกมาตามกำหนดแล้วก็รวดเร็ว สามารถทำให้การเลือกตั้งเป็นไปตามแผนได้ ระดับอำเภอก็หมดแล้วนะครับเราจัดการเรียบร้อยแล้วก็รอระดับจังหวัดต่อไปเนี่ยครับ คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรนะครับดูของจังหวัดก็เรียบร้อยดี ครับ ก็พยายามย้ำว่าให้ทำงาน ด้วยความรอบคอบแล้วก็ไม่ต้องรีบ นะผู้ลงสมัครเลือกมีไม่เยอะก็ทำงานก็ค่อยทำแล้วก็ให้